สอดแจ้งครับ เช้านี้นะครับ ว่าวกับอีเก่งครับคุณ ว่าวอยู่กับอีเก่งครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับสอดแจ้งขณะนี้ก็หกโมงเช้านะครับ ของวันศุกร์แล้วศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวียดนามตัวเก่งนะครับสองร้อยแปดสิบสามเซนติดไฟ เอ อาร์ จี บี รอบว่าวสิบห้าเมตรก็ ไฟรอบว่าวก็แจ้งนะครับ วิ่งที่ประมาณ สองทุ่มครึ่งครับเมื่อคืนนะครับ ก็แจ้งดีครับ
สวัสดี สวัสดี สวีดัสครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรัก มิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับนะครับ ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family เช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ ชุมพลบุรีอากาศยังหนาวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ สิบ สิบเจ็ด สิบแปด องศานะครับ หนาวนะครับ ก็ หนาวนะครับหลังจากที่เมื่อคืนเราได้ปล่อยว่าวไว้นะครับ ค้างคืนนะครับ เป็นว่าวเวียดนามนะครับ ขนาด สองร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร สีรุ้งนะครับ ติดไฟ เอ อาร์ จี บี รอบว่าว สิบห้า เมตร ไฟท้ายจักรยานอีก สอง หลอดนะครับ ผลปรากฏว่าสอดแจ้งดีนะครับ สอดแจ้งดี เดี๋ยวเราไปดูว่าวข้างบนเลยนะครับ ไป นู่นครับว่าว ว่าวก็อยู่ข้างบนอีเก่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นู่นนะครับว่าว นี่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 ว่าวนี่อีเก่ง ว่าวกับอีเก่งนะครับเนี่ย ซูมดูใกล้ๆครับ ไฟก็ยังแจ้งอยู่นะครับ ไฟรอบว่าวนะครับ ไฟ เอ อาร์ จี บี รอบว่าวนะครับ ยังแจ้งอยู่นะครับ สิบห้า เมตร กับฐาน ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ว่าวตัวเก่งของเรานะครับ ตัวนี้ สวยงามเลยนะครับ ซูมเต็มที่เลยครับตอนนี้ ยังไงก็นะครับ อาจจะ ได้วิ่งเป็นคืนสุดท้ายแล้ว คืนนี้ก็มีลม สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิบสาม กิโลเมตรมันต้องสายเบานะครับ ผมจะเอาตัวสายเบาที่สุด ปีกอ่อนที่สุดนะครับ วิ่งก็แล้วกัน นะครับ แต่ตัวนั้นก็ขึ้นง่ายครับ นะ เดี๋ยวเจอกันเมื่อแลงอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคืนสุดท้ายก็แล้วกันคืนวันศุกร์ นะครับที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ นะครับ ไฟก็แจ้งดีนะครับนี่ ห้าพัน มิลลิแอมนะครับแบต ไม่ใช่แบตครับถ่าน แว็บเซล เอฟ ห้าสิบ นะครับ เอฟ ห้าสิบ ห้าพัน มิลลิแอม เอฟ หกหกศูนย์ วันนั้นวิ่งว่าวจุฬาเสียไปเลยครับ มัดบ่แน่นครับวาวสะบัดหลุดถ่านหลุดหายเลยครับตกลง นะครับ จักตกวันไหนไปยางหาเขาไถหน้ามันหายเลย นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะไปสาวลงกันเลยครับมาลุ้นกันว่าเฮาสิจับได้บ่ครับ เฮาสิจับได้ไหมนะครับ นะ นี่นะครับ ไฟแจ้งอยู่นะครับต่อไปเราจะจับได้ไหม โอเคสาวลงกันเลยพี่น้อง รอดึงแห้งครับ
ให้ลงคือบ่ลงมัน
ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระ พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด ฝันให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน จับมือกันไปสร้างสวรรค์เบาสนุกให้สนุกสนาน ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง อู้อู้ อู้อู้ ประเพณีวัฒนธรรม
นี่ครับ
คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น
ไฟยังแจ้งอยู่นะครับ
ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
จับได้แบบทุลักทุเลครับ
ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
ฝาก เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยครับ
สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน
จับได้ครับเหนื่อยครับ เจอกันเมื่อแรงครับ
ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น
bye bye ครับ bye bye เจอกันเมื่อแรงครับ
ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า